เราจะมา recheck ก่อนแพ็คจัดส่งนะครับ มาดูความเรียบร้อยของงาน กระดาษพลาสติกต่างๆลอกออกได้หมดเลยครับ สูตรเดี๋ยวเราจะใส่ไปไว้ให้ในหม้อนะครับ ตัวมอเตอร์ทำงานได้2ระบบครับ ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็แบตเตอรี่ ตัวไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลย ไม่ต้องใช้หม้อแปลงส่วนแบตเตอรี่มีสายตัวนี้เพิ่มให้ครับ สีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบห้ามเสียบสลับขั้วสลับ สีเด็ดขาด คีบก็ห้ามสลับครับ การทำงานเคาะมาขวามือครับ ตัวนี้สวิตช์3 step เคาะขวามือคือระบบไฟบ้าน มอเตอร์มี mark ความเร็วรอบให้ครับ สามารถปรับความเร็วได้ อันนี้ตอนทำปกติก็จะใช้ mark ตามจุดสีแดง ใบพัดกวนนิ่งครับ ปรับความเร็วได้ ตรงกลางคือปิด เข้ามาซ้ายมือตัวนี้ 12 โวลต์อันนี้คือทำงานด้วยแบตเตอรี่ครับ ไฟโชว์และไฟสีขาว การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ห้ามล้างน้ำห้ามโดนน้ำ ตัวมอเตอร์รับประกันให้1ปีครับ ส่วนทั้งชุดที่เหลือล้างน้ำได้หมดเลย หัวเตาแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำ หน้าตาแบบนี้เรียบๆแรงดันต่ำ ก่อนใช้งานเช็คช่องอากาศนิดนึงครับ ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดสุดเวลา อันนี้กรณีแบบนี้คือปิด เวลาเรายกหรือว่าทำความสะอาดไปโดนได้ เปิดสุดคือแบบนี้ครับ จะเห็นไหมช่องอากาศจะสุดทั้งสองฝั่ง แก๊ส ไฟต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ ถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุด สีแก๊สจะเปลี่ยน โอเค มี mark ความแรงไฟให้ครับ ตรงจุด สีแดง เป็น mark โดยประมาณ ให้สังเกตอีกทีหนึ่งคือ ไฟจะแรงเต็มก้นหม้อครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ในส่วนของ mark คือหมุนมาให้ตรง mark หัวแก๊สจะอยู่กึ่งกลางก้นหม้อพอดี หรือว่ามองง่ายๆคือหมุนมาให้หัวแก๊สอยู่กึ่งกลางก้นหม้อใช้ได้เลยครับ โอเคครับ